Khánh kẹo thế nó. Khánh kẹo thế nó. Khánh kẹo thế nó. Khánh kẹo thế nó hả? Khánh kẹo thế nó. Khánh kẹo thế nó. Khánh kẹo thế nó. Cực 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 cực. ผมชื่อเด็กชายธวัฒน์ครับ จะเด็กหนูชื่อเด็กหญิง เอ้ยเอ้ยกินอะไรอ่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ พิมพ์นาดาเตชะนันเรืองเดชค่ะ พูดสิ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์เตชะนันเรืองเดชครับผม ครับครับเอ้ยขันแขวพี่น้องเอ้ยขันแขว.